แผนกสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร เป็นแผนกที่ขึ้นตรงต่อฝ่ายทรัพยากรบุคคล โดยมีบทบาทหน้าที่แบ่งเป็นสองกลุ่มงานหลักคือ กลุ่มงานที่หนึ่ง หน่วยงานแรงงานสัมพันธ์ และกลุ่มงานที่สอง หน่วยงานสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แผนกสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร ได้จัดกิจกรรมต่างๆ ตลอดทั้งปี ดังนี้ เริ่มจากเดือนมกราคม มอบกระเช้าปีใหม่ให้กับหน่วยงานต่างๆ และชุมชนรอบๆโรงงาน เพื่อสร้างสานสัมพันธ์อันดีกับชุมชน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองขามประชาบำรุง ซึ่งเป็นโรงเรียนในพื้นที่ชุมชนขามเจริญ เดือนกุมภาพันธ์ กิจกรรมโครงการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด หก สาขา เดือนมีนาคม เริ่มต้นกิจกรรมโครงการตรวจสารเสพติด ประจำเดือน ห้า สาขา กิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด โจทย์หนองแกเกม ที่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น เข้ารับโล่เกียรติยศจากวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น สาขา สถานประกอบการดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เดือนเมษายน กิจกรรมไหว้ศาลท้าวมหาพรหม ที่สาขา KKF สาขาศูนย์บวร และสาขาขามเจริญ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย กิจกรรมสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้บริหาร กิจกรรมสงกรานต์ร่วมกับชุมชนรอบๆโรงงาน เดือนพฤษภาคม เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้วันแรงงานแห่งชาติ ร่วมกับจังหวัดขอนแก่น ณ บึงหนองโคตร ทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์วัดสระบัว อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ มอบทุนการศึกษาบุตรพนักงานประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ห้องประชุมสัมมนาสาขาขามเจริญ จำนวน สองร้อยแปดสิบ ทุน พิธีเปิดกีฬา KKF เกม สองพันสิบห้า ณ สนามหญ้าเทียม ต้นตาลอารีนา เดือนกรกฎาคม แห่เทียนเข้าพรรษาร่วมกับชุมชนบ้านหนองขาม และโรงเรียนบ้านหนองขามประชาบำรุง ตักบาตรเข้าพรรษา สามสาขา ดังนี้ สาขา KKF สาขาศูนย์บวร และสาขาขามเจริญ เดือนสิงหาคม โครงการคลองสวยน้ำใส ร่วมใจเพื่อชุมชน เพื่อขุดลอกคลองวางท่อระบายน้ำให้กับชุมชน ร่วมกับสาขาเชียงยืน และอบต.เหล่าดอกไม้ จังหวัดมหาสารคาม เดือนกันยายน กิจกรรมมอบยางรถยนต์เสริมทักษะการเรียนรู้ บี บี แอล ณ โรงเรียนบ้านคึมชาติประชาสรรค์ อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น เดือนตุลาคม โครงการคัดเลือกทุนเพื่อการศึกษาในระดับปริญญาตรี ของบริษัทขอนแก่นแหอวนจำกัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีผู้ผ่านคัดเลือกเข้ารับทุนการศึกษาครั้งนี้จำนวน ห้า ทุน พิธีปิดกีฬา KKF เกม สองพันสิบห้า ณ สนามหญ้าเทียมต้นตาลอารีนา และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ของบริษัท ตลอด ห้า เดือนที่ผ่านมา บริษัทขอนแก่นแหอวนจำกัด ได้รับเชิญจากสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมงานอุตสาหกรรมแฟร์จังหวัดขอนแก่น ครั้งที่หนึ่ง ออกบูธแสดงผลิตภัณฑ์สินค้าของบริษัท ณ หอประชุมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น นอกจากกิจกรรมต่างๆ ที่ได้กล่าวมาข้างต้น แผนกสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร ได้มีโอกาสต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงาน ในส่วนของบริษัทขอนแก่นแหอวนจำกัด และบริษัทในเครือ บริษัทออโตโมชั่นเวิร์คจำกัด ตลอดทั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน สิบสาม กลุ่ม ดังนี้ Executive เอ็ม บี เอ รุ่นที่ สิบสาม มหาวิทยาลัยขอนแก่น เอส ซี จี Home Solution Young Executive เอ็ม บี เอ รุ่นที่ สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้บริหารระดับสูง ธนาคารกสิกรไทย จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ ผู้บริหารระดับสูง ธนาคารแห่งประเทศไทย ผู้พิพากษาศาลภาคสี่ และภริยา มหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สภาอุตสาหกรรมจังหวัดพิษณุโลก คณะอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี กิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เนื่องจากทางแผนกสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร ได้รับความร่วมมือจากทุกๆส่วนงาน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แผนกสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กร ยังมุ่งมั่นสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆ เพื่อกระชับสานสัมพันธ์อันดีของทุกๆคนในบริษัทและชุมชนต่อไป